รถเข้าใหม่ตัว rare item เลยค่ะคุณพี่ขามีเข้ามาไม่เยอะนะคะ คุณพี่ขาอันนี้เพิ่งจะเข้ามายังไม่ทำการปรับสภาพใดๆเลย กับเจ้าตัว TOYOTA FORTUNER 2.4G ตัวเริ่มต้นรถปี 2022 เลขไมล์แค่ 64,000 โล รายได้ 30,000 บาทก็จัดได้แล้วค่ะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ต้องเข้าไปดูในคลิปเต็มให้จบเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องกลางเต็นท์เพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ แล้ววันนี้นะกางเต็นท์มานำเสนอคุณพี่รถเข้าใหม่คุณพี่ค่ะโฉมไม่น่าเช็ดเลยนะคะ เลขไมล์น้อยๆ ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นค่ะคุณพี่ใครที่กำลังตามหาสเปคนี้อยู่คุณพี่ไม่ควรพลาดเลย ราคาดีหายไปจากป้ายแดงเกือบ 400,000 เลยนะคุณพี่คะกับเจ้าตัว TOYOTA FORTUNER 2.4G ขับ 2 นะคะ ปี 2022 คันนี้เลขไมล์แค่ 64,000 โลเท่านั้นนะคะ ราคาดีมากๆ คันนี้เสนอขายที่ 979,000 เครดิตดีกู้เต็มฟรีดาวน์ได้ ถ้าฟรีดาวน์นะคะ คันนี้ผ่อน 7 ปีอยู่ที่ประมาณ 16,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะคุณพี่ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะ ติดต่อที่เบอร์ข้างล่างนี้นะคะ คุณพี่คะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมรอบๆคันเลยนะคะ คุณพี่ว่าสภาพตัวรถเป็นยังไง คันนี้เป็นรถเพิ่งเข้าใหม่ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพหรือเก็บสีเก็บงานนะ คุณพี่ได้เห็นสภาพแรกเข้าของเขาเลยนะคะ กระจังด้านหน้าดีไซน์สวยๆนะคะคุณพี่คะไฟด้านหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์ไฟแท้ไฟเดิมจากโรงงานนะกระจังด้านหน้าที่เป็นโครเมียมตรงนี้นะคะรอยหินดีดรอยขีดข่วนไม่มีเลย ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบป้ายทะเบียนได้เป็นกรุงเทพมหานครด้วยนะคะเลขทะเบียนสวยๆไม่ต้องล็อกเลขเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวเก็บสีตรงนี้ให้นะคะพี่เอาให้ทั้งหมดรอบคันเลย แต่ให้ดูโครงสร้างรอบๆคันโดยรวมนะรอยบุบลักยิ้มไม่มีคุณพี่เห็นไหมและได้เป็นสีมุกขาวมุกอีกต่างหากประกายเมทัลลิกนะ เดี๋ยวล้างสปาให้คุณพี่สภาพใหม่กิฟเลยนะล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ตัวขอบแม็กไม่มีริ้วรอยเลยค่ะ ตัวยางเป็นดันลอปปี 2024 นะคุณพี่ ยางเพิ่งเปลี่ยนมานะ ดอกยางชั้นลึกนะคะ คุณพี่ยางไม่มีรอยแตกคันนี้ไม่ใช่รถจอดทิ้งไว้นะคุณพี่ ดูจากตัวโช้คนะคะ จุด mark QC จากโรงงานยังอยู่โช้คเดิมของแท้แน่นอนค่ะคุณพี่คะคันนี้รถวิ่งในกรุงเทพนะคะ คุณพี่ใต้ท้องรถไม่มีสนิมเลยนะคะ รับประกันโครงสร้างตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกัดสีนะคะพี่ลงในสัญญาซื้อขายด้วย ตรวจสอบเจอรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ ไฟด้านท้ายตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะ ไฟเลี้ยวตรงนี้จะเป็นของเดิมจากโรงงานคุณพี่เห็นโค้ดปะนี่ไม่มีการเปลี่ยนมา หูกระจกด้านข้าง ปรับพับไฟฟ้า อันนี้จะปรับเป็น 2 step นะ มันจะไม่มีพับออโต้นะคะคุณพี่ถ้าเป็นของ Toyota ของ Fortuner นะ ที่เปิดประตูตรงนี้นะคะ เป็นแบบโครเมียมไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ เป็นตัว smart keyless ปลดล็อกล็อกรถจากการกดปุ่มกดตรงนี้ได้เลย กุญแจได้เป็นกุญแจรีโมทนะคะ ในส่วนตรงนี้นะ กระจกนะคะจะเป็น part เดิมของ Toyota ไม่มีการเปลี่ยนตัวกระจกหรือบานประตูข้างๆ ทั้งหมดนะแต่จะให้ดูโครงสร้างของเดิมจากศูนย์ตรวจสอบประวัติที่มาได้จากโรงงานเลยนะคะคุณพี่นะ ตัวนี้เหลี่ยมสันหัวน็อตคมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขค่ะ ตัวสีเรียบลื่นไม่มีรอยทำสีมา เพราะเวลาเราสร้างแบบว่าโครงสร้างตัวรถเวลาเขาผลิตเนี่ยจะเป็นการชุบโครงสร้างทั้งคันออกมานะคะคุณพี่ก็จะไม่มีแบบว่าเป็นผิวเปลือกส้มเนาะจุด mark QC จากโรงงานยังอยู่นะคะ scuff plate ด้านข้างของพี่ของโตโยต้าเลย ไม่มีริ้วรอยเลยเห็นไหมอ่ะมาฝั่งทางประตูด้านหลังฝั่งซ้ายมือนะคะเหลี่ยมสันหัวน็อตฝั่งด้านนี้ คมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขค่ะคุณพี่จะเป็นสีเดิมจากโรงงานเลยแบบนี้นะ หัวน็อตคมๆเลยนะคะคุณพี่จุดเม็ดอาร์คนะ รอบๆคันคุณพี่คะ ไม่มีรอยเคาะแน่นอนนะคะ อยากให้เข้ามาชมรถตัวจริงนะ จะได้เห็นและตัดสินใจได้เลยนะคุณพี่นะ เหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งประตูด้านในนะคะ ฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะคะ นี่คมกริบชัดเจน จุด mark จากโรงงานยังอยู่สีเรียบๆเลยนะคะ scuff plate อันเล็กๆ ตรงนี้อ่ะมีมาให้เลยนะคะคุณพี่ เนี่ยตัวรถสวยมากนะคะ จากโครงสร้างเดิมนะคะพี่และกระจกนะ บานด้านหลังฝั่งซ้าย part เดิมโตโยต้าหมดเลยนะคะ ไฟด้านท้ายตัวนี้คุณพี่สวยๆ ตัวนี้ได้เป็นแบบ LED นะคะ จะเป็นสีแบบสีด้านนะคุณพี่ ดีไซน์เท่มากนะคะพี่สปอยเลอร์ด้านหลังมีมาให้พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะ เสารับสัญญาณครีบฉลาม shark fin มีมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ตัวโครเมียมโลโก้ Fortuner เห็นไหมคะ ไม่มีรอยลอกเลย นี่ ใช้งานมาน้อยมากเลยจริงๆนะ ถ้าเป็นตัว 2.4G นะจะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ คุณพี่ ฝาท้ายจะไม่เปิดไฟฟ้านะ กล้องถอยเนี่ยมีมาให้นะคะ และให้ดูนี่ ด้านท้ายอเนกประสงค์จริงรถ7ที่นั่งคุณพี่สภาพเบาะด้านหลังอะไรตรงเนี้ยยังใหม่อยู่เลย Fortuner เนี่ยมีตั้งแต่โฉมหน้าแชมป์แล้วนะคะ เวลาเป็นการพับเบาะแบบแขวนนะ เวลาใส่ของหนักๆอย่างเงี้ยมันจะไม่ทับกับตัวเบาะทำให้ตัวเบาะล้มนะคุณพี่ ให้ดูโครงสร้างนะคะทางด้านฝาท้าย จุดเม็ดอาร์คกลมๆเห็นได้ชัดเจนเลย หัวน็อตตรงฝั่งฝาโช้คตรงนี้นะคะ คุณพี่คมกริบทุกตัวนะคะไฟด้านท้ายไม่มีรอยแตกไม่มีการเปลี่ยนมาจะเป็นโค้ดเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ฝั่งด้านนี้ด้านหลังนะไม่มีรอยทำสีเลยค่ะคุณพี่ ลักยิ้มไม่มีดี สวยๆเลยนะ ฝั่งตัวโช้คทางด้านขวามือตรงนี้เหมือนกันเห็นไหมคะ เหลี่ยมสันหัวน็อตนะคะ ทางฝั่งด้านหลังตรงนี้ ไม่มีแบบ รอยแบบสนิมนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีรอยไขค่ะคุณพี่ ฝาท้ายเดิมไม่มีการเปลี่ยนมานะคะคุณพี่คะติดฟิล์มรอบคันตัวนี้น่าจะอยู่ที่บานหน้า 40 นะคะ รอบคันอยู่ที่ 60%นะ เพราะมันไม่ได้มืดมากเท่าไหร่นะคะ ฝั่งทางด้านขวามือค่ะคุณพี่เห็นไหมรอยบุบลักยิ้มไม่มีก็จะมีการแค่เก็บสีเก็บงานทางฝั่งด้านนี้นี่ด้านท้ายเนี่ยเก็บงานให้ใหม่หมดเลยนะคะคุณพี่คะแล้วดูนี่สีประตูเนี่ยให้เห็นจากตัวแสงเลยสีสม่ำเสมอเท่ากัน ไม่มีการเปลี่ยนมาคุณพี่คะ ไม่มีริ้วรอยของการทำสีเลยนะ มาดูในส่วนประตูบานด้านหลังฝั่งขวาค่ะ ตัวนี้แผงประตูด้านข้างจะเป็นแบบบุซอฟหนังนุ่มเดินตะเข็บได้สีขาวนะ นี่ที่เปิดประตูเนี่ยดีไซน์เนี่ยแบบใหม่เนี่ยจะสวยมากเลยนะคะเหลี่ยมสันหัวน็อตนะคะทางฝั่งด้านนี้นะคะ คมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขคุณพี่ ตัวสีเรียบรื่นเท่ากัน scuff plate ด้านในอ่ะมีมาให้ เบาะด้านในนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำค่ะคุณพี่คะตัวนี้ยังฟูๆตึงๆอยู่เลย สภาพเบาะไม่มีล้ม เบาะยังแน่นอยู่เลยนะคะ แล้วก็ที่พักแขนตรงกลางอ่ะมีมาให้เป็นแบบที่วางแก้วน้ำแบบ built-in ด้วยนะพับเก็บได้สะดวกสบายเลยนะคะ ที่เสียบชาร์จปลั๊กไฟบ้านนี่มีมาให้เหมือนกันตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลย เห็นไหมคะ กระเป๋าจิงโจ้มี 2 จุดที่แขวนถุงแกงมีให้ 2 จุดเหมือนกันหลังคงหลังคาใหม่กริบริ้วรอยขีดข่วนไม่มีเลย และการพับเบาะด้านหลังปรับพับได้ 60-40 นะคะ พับง่ายมากๆ มือเดียวก็ปรับได้แล้ว นี่ เข้าออกสะดวกสบายเห็นไหมคะ เบาะเดิมคุณพี่ ยังสวย พร้อมใช้งานมากนะคะ มาในส่วนตรงฝั่งคนขับกันบ้างค่ะคุณพี่คะ ทางด้านนี้ นี่แผงประตูด้านข้างเนี่ย blue soft หนังนุ่ม กระจกนะ เปิดออโต้ได้ทั้ง 4 บาน หูกระจกที่ปรับพับไฟฟ้า ตัวนี้จะปรับพับเป็น 2 step ค่ะ กางออกแล้วก็พับลงนะ ไม่มีเป็นพับออโต้เวลาเราแบบล็อกรถจากรีโมทนะคุณพี่ อ่ะให้ดูนะคะในส่วนของโครงสร้างทางด้านฝั่งประตูคนขับเหลี่ยมสันหัวน็อตคมกริบชัดเจนบานพับประตูอันเดิมเลยนะ สีเรียบรื่นนะคะ คุณพี่ขา scuff plate มีมาให้เบาะด้านในตรงนี้ได้เป็นเบาะหนัง bucket seat นะตัวเบาะด้านข้างคุณพี่ไม่มีล้มไม่มีช้ำเห็นไหมคะ แน่น ๆ อยู่เลย ปรับพับไฟฟ้าคู่หน้าเดินหน้าถอยหลังยกเบาะได้ปรับเอนได้นะคะคุณพี่ไฟฟ้าคู่หน้าไปด้วยนะคะคุณพี่ที่วางแก้วน้ำตัวนี้แบบ built-in นี่สะดวกสบายเลย ฝาถังน้ำมันเปิดทางด้านนี้นะคะคุณพี่ทางขวานะ ฝากระโปรงด้านหน้าเปิดฝั่งนี้นะคะเดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านในแล้วเลขไมล์ดีกว่าว่าไมล์จะอยู่ที่เท่าไหร่นะ หน้าปัดหน้าจอตัวนี้นะคะ ได้เป็นแบบดิจิตอลด้วยคุณพี่ค่ะ สภาพสวยมากเลยจริงๆนะ เลขไมล์คันนี้ว้าวมากคุณพี่ค่ะไมล์น้อยมากนะคะ รถประมาณ 3 ปี แต่คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 64,000 โลคุณพี่ไมล์น้อยมากนะคุณพี่พวงมาลัยตรงนี้นะคะ ไม่มีลอกล่อน ตัวนี้นะจะได้เป็นเหมือนลายไม้โทนสีเข้มๆนะคะ คุณพี่หุ้มหนังนะ เดินตะเข็บด้ายขาวนะคะ และเป็น multifunction ด้วยควบคุมเครื่องเสียง ตัวนี้ควบคุมหน้าจอข้างหน้านะคะ ปึ๊บตั้งค่าได้ต่างๆนะ เดี๋ยวลองลูกเล่นในตัวรถให้เวลาคุณพี่เข้ามาชมรถเนี่ยเดี๋ยวเต้นสอนนะคะคุณพี่ ตัวนี้จะมี paddle shift ที่พวงมาลัยด้วยนะคะ ในการเปลี่ยนเกียร์โดยที่เราไม่ต้องไปจับหัวเกียร์อะไรเลยนะคะ เปลี่ยนจากพวงมาลัยได้เลยนะ ไฟด้านหน้านะคะ ตั้งเป็นแบบออโต้ได้นะคะ ที่ปัดน้ำฝนตัวนี้ไม่ออโต้นะ ปรับเองหน่วงเวลานะคะคุณพี่ และตัวนี้นะคะได้หน้าจอแท้เดิมจากโรงงานเลยนะ นี่โค้ดเขายังอยู่เลยนะ ก็จอใหม่ยังสวยอยู่เลยนะ ของเดิมจากโตโยต้าที่ติดตั้งมากับตัวรถเลยนะคะ ตัวแอร์นะคะ ได้เป็นแอร์แบบออโต้เป็น dual air ด้วยปรับแยกส่วนกันได้ ใครร้อนใครหนาวก็ปรับกันเอานะคุณพี่นะ นี่ ยังใหม่อยู่เลยนะตัวนี้ที่เสียบ USB AUX นะ Power Outlet Charge นะมีมาให้นะคะ ตรงนี้จะเป็นที่วางแก้วน้ำนะคะ คุณพี่เป็นแบบ built-in เป็นลายไม้โทนสีเข้มนะตึ๊บเปิดให้ดู วางได้ 2 จุดนะคะคุณพี่ที่วางแก้วน้ำของ Toyota เนี่ยมีมาให้ครบเลยนะตัวเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะแบบขั้นบันไดขับออโต้ก็ได้นะโหมด D หรือจะขับเป็นโหมดสปอร์ตคุณพี่ เอาแบบรอบเครื่องอะมาไวๆจากรอบเครื่องเราขึ้นอยู่ที่1ใช่ไหมมันก็ดีดขึ้นมา1กว่าเกือบ2อ่ะคุณพี่ออกตัวแรงแน่นอนรอบเครื่องมาไวมากแล้วก็มีปุ่ม Eco Mode นะคะช่วยในการประหยัดน้ำมันและ Power Mode นะคะใช้อัตราการกินน้ำมันแบบเต็มรูปแบบเลยป้องกันการลื่นไถลนะคะมีเมาส์ให้นะตัวนี้เก๊ะที่วางของแบบนิ่มๆอย่างนี้ นี่ช่องใส่ของนะคะตัวนี้ก็จะมีตัว cool box นะมีมาให้อันเดียวตรงนี้นะคะก็จะเป็นเล่มของตัวรถนะคะคุณพี่อันนี้รถเพิ่งเข้ามาจะรกๆนิดนึงนะ ให้ดูหลังคาคุณพี่คะ รอยเจิมไม่มีนะ สภาพยังใหม่เลยแสงไฟด้านในจะเป็นแสงไฟสีส้มนะคะคุณพี่แบบ soft สายตาหน่อยที่ใส่เป็นตานี่มีมาให้เลยนะคะฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นกระจกสองหน้าทางข้างๆนะคุณพี่ รถใหม่เลย โอ้โหสวยมากคุณพี่หูกระจกที่บอกปรับพับ2 step แบบนี้ ไฟฟ้า ปึ๊บ ปึ๊บได้เลยเดี๋ยวในส่วนนี้เดี๋ยวกางเต็นท์พามาชมเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะคะว่าเครื่องยนต์จะใหม่กริบเหมือนรอบคันไหมไปดูกันเลยค่ะ เข้ามาในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะคุณพี่ค่ะอันนี้เป็นเครื่อง 2.4G เป็นตัวเริ่มต้นนะยังไม่ได้ทำการสปาใดๆเลยก็ยังเป็นเหมือนรอยฝุ่นอยู่นะแต่ว่าสำคัญเลยนะคะคุณพี่ตามตำแหน่งตัวข้อต่อต่างๆนะตรงนี้นะคุณพี่จุด mark QC จากโรงงานยังอยู่นะตัวท่อเนี่ยไม่มีรอยแกะไขอยู่ในสภาพนะเหมือนเดิมจากป้ายแดงเลยนะคะเลขโค้ดเครื่องตรงตามเล่มที่คุณพี่ได้รับแน่นอนนะคะจะมีการตรวจสอบให้เรามี inspection เข้ามาตรวจสอบคุณภาพรถกว่า274จุดค่ะคุณพี่รถทุกคันคัดเกรดมาแน่นอนนะคะประวัติมีเล่มเดิมมีให้หมดนะคะคุณพี่พวกของเหลวต่างๆนะคะคุณพี่ขาที่เป็นพวกน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์น้ำหม้อพักน้ำนะคะหรือว่าตัวน้ำหล่อเย็นนะคะถ้าเป็นการขาดก็จะเป็นการเติมให้นะคุณพี่ก่อนออกรถไปนะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่แบตเตอรี่ยกลูกใหม่ไปเลยค่ะคุณพี่ขาคันนี้นะคะปีอะไรนะ ปี6เนี่ยเขาก็จะมี mark ไว้ ปี68ใช่ไหมเนี่ยก็เพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อสิงหา นะเอ้ย อันเนี้ยเพิ่งเปลี่ยนมาหมดเนี่ยเมื่อปี68นะต้องบอกเปลี่ยนมาปี67หมดประมาณปี68นะคุณพี่แต่เนี้ยก่อนออกรถไปคือเปลี่ยนยกลูกใหม่ไปให้เลยนะคะคุณพี่คะให้ดูโครงสร้างนะคุณพี่ฝากระโปรงด้านหน้านะเหลี่ยมสันหัวน็อตคมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขค่ะคุณพี่สภาพเดิมไฟแท้ไฟเดิมตัวนี้จะเป็นโค้ดของไทยโคอิโตะนะคะนี่เห็นไหมปัดฝุ่นออกให้ นี่ค่ะคุณพี่รับประกันคันด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวค่ะคุณพี่แล้วก็เปลี่ยนไส้กรองแอร์ให้ใหม่ด้วยนะไฟฝั่งด้านนี้เหมือนกันนะ part เดิมนะเขาจากโรงงานเลยตัวสีฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีการทำมาซีลยางรถปี2ใช้งานได้ตามปกติแน่นอนค่ะไม่มีแข็งไม่ใช่รถจอดค่ะคุณพี่ค่ะนี่โครงสร้างของเขานะเหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งขวามือตรงนี้นะคะคมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขค่ะคุณพี่ค่ะสติกเกอร์ที่มาจากป้ายแดงสติกเกอร์ใสๆตรงนี้ถ้ามีการทำสีที่ฝากระโปรงครับจะเป็นการพ่นทับมากกว่านะคะแผงกันความร้อนด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวหรือฉีกขาดเลยนะคะสภาพยังสวยอยู่เลยค่ะคุณพี่โอ้โหเดี๋ยวสปาให้ใหม่นะอันนี้ได้เห็นสภาพเดิมของเขานะ คันนี้ขอย้ำสเปคกันอีกทีค่ะคุณพี่ค่ะเป็น TOYOTA FORTUNER นะคะ 2.4G ขับ 2 ปี 2022 เลขไมล์ 64,000 โลนะคะ ราคาดีๆ 979,000 หายไปจากป้ายแดงเกือบ 400,000 นะพี่นะ สนใจนะคะอยากได้คันนี้ติดต่อหากางเต็นท์ได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลย 0645546469 โทรก็ได้ แอดไลน์ก็ได้ค่ะ ตอบตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน คลิปหน้าจะมานำเสนอตัว rare item หรือรถเข้าใหม่แบบไหนให้คุณพี่ได้รับชมอีกนะ รอดูกันได้เลย วันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ